ช่อง Tam Jai To Day ฉู่หลิวเยว่ เซียนเทพสวรรค์ ตอนที่ 53 อัจฉริยะ ฉู่หลิวเยว่งั้นหรือ เมื่อได้ยินชื่อนี้ในการสอบแข่งขันของสำนักเทียนลู่หลงจิ้นเกือบสงสัยว่าตัวเองได้ยินเสียงหลอนไปแล้ว นี่มันชื่อซ้ำกันหรือเปล่า เมื่อพวกเด็กหนุ่มข้างกายเห็นสีหน้าผิดปกติของเขาจึงพูดขึ้นด้วยความไม่แน่ใจ หลงจิ้นเก็บกระบี่คู่กายสีหน้าของเขาดำดิ่งดั่งน้ำลึก ไปถามมามีเรื่องอะไรกันแน่ พะยะค่ะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งหันหลังและจากไปอย่างรวดเร็ว ส่วนที่เหลือไม่กี่คนก็พากันมองหน้าด้วยความมึนงงสงสัย องค์ชายทรงรังเกียจฉู่หลิวเยว่มากตอนนี้แค่ได้ยินชื่อนางพระองค์ก็ทรงขุ่นเคืองพระทัยแล้ว ทุกคนนิ่งเงียบกันครู่หนึ่งเพราะกลัวว่าจะทำให้หลงจิ้นกรุ่นโกรธ แต่พวกเขาไม่ใช่ฝ่ายเดียวที่ได้ยินประโยคเมื่อครู่นี้ นักเรียนคนอื่นๆที่รอเข้าสอบก็ได้ยินชัดเจนเช่นกัน บางคนเริ่มพากันลอบมองหลงจิ้นและแอบคิดว่าฉู่หลิวเยว่ผู้นี้ใช่คนที่ก่อเรื่องวุ่นวายช่วงนี้หรือไม่ ฉู่หลิวเยว่นี่เป็นคนยังไงหรือว่านางจะเป็นม้ามืดที่แซงหน้าศิษย์น้องชายกับศิษย์น้องหญิง ไม่รู้สินะถึงอย่างไรก่อนหน้านี้ก็มิเคยได้ยินชื่อเสียงนางสักเท่าไหร่ แต่ก็คงจะเป็นคนนั้นละมั้ง อ๋อจู่ๆข้าก็นึกขึ้นมาได้ ฉู่หลิวเยว่นั่นเคยบอกว่าจะสอบเข้าสำนักของเรามิใช่หรือหากข้าจำไม่ผิดหลักก็น่าจะเป็นวันนี้มั้ง ชู่เบาเสียงหน่อยสิ เจ้าไม่เห็นหรือว่ารัชทายาทน่าเสียแค่ไหน อีกอย่างฉู่หลิวเยว่จะสอบติดได้อย่างไร ข้าว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเสียงกระซิบนินทารอบข้างทำให้สีหน้าของหลงจิ้นยิ่งหงุดหงิด จริงด้วยเขาเกือบลืมไปแล้วว่าเงื่อนไขเดียวสำหรับฉู่หลิวเยว่ที่จะยกเลิกสัญญาการแต่งงานก็คือนางต้องการสอบเข้าสำนักเทียนลู่ ไม่ต้องไม่ใช่แน่นอน องค์ชาย เสียงตะโกนดังทำลายความเงียบแต่เด็กหนุ่มที่เพิ่งไปสอบถามข่าวได้กลับมาแล้ว เมื่อหลงจิ้นเห็นคนนั้นเขาก็รีบก้าวไปข้างหน้าแล้วถามอย่างรวดเร็ว ทางนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม้กระทั่งเขาก็ยังไม่ทันสังเกตว่าน้ำเสียงของเขาควบคุมความประหม่าเอาไว้ไม่อยู่ ทูลองค์ชายการสอบของปรมาจารย์ทางด้านนั้น ฉู่หลิวเยว่ได้อันดับที่2จริงๆพะยะค่ะ เด็กหนุ่มคนนั้นพูดกระหืดกระหอบ หัวใจหลงจิ้นหล่นวูบแต่เขาก็ยังหอบเอาความหวังสุดท้ายเอาไว้ ในบรรดานักเรียนชั้นนี้ ก็มีชื่อนี้อยู่ใช่หรือไม่ เด็กหนุ่มชะงักและหลบสายตาของหลงจินด้วยท่าทางลำบากใจ พะยะค่ะมีคนที่ชื่อฉู่หลิวเยว่ หลงจิ้นหลับตาและลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก ชื่อซ้ำกันจริงๆด้วย เขาบอกแล้วว่าฉู่หลิวเยว่นั่นไม่มีทางเป็นปรมาจารย์ได้หรอก องค์ชาย เด็กหนุ่มคนนั้นรู้ว่าเขาเข้าใจผิดแล้วจึงกลัวหัวหดแล้วอธิบายด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ฉู่หลิวเยว่ที่กล่าวถึงนี้ก็คือคนนั้น หลงจิ้นนิ่งค้าง เจ้าว่าอะไรนะ เด็กหนุ่มผู้นั้นร้องไห้หน้าเหยเก วันนี้ฉู่หลิวเยว่สอบเข้าสำนักมาได้แล้ว อีกทั้งนางยังได้เป็นนักเรียนใหม่ทันทีแล้วเข้าร่วมการสอบปรมาจารย์จนได้อันดับ2ไปครอง ตอนนี้พวกอาจารย์และลูกศิษย์แถวนั้นเดือดร้อนกันไปหมดแล้ว อีกไม่นานเรื่องก็คงลามมาถึงพวกเราตรงนี้ก็คงจะรู้กันไปทั่วทั้งหมดพะยะค่ะ และแล้วข่าวนี้ก็ถึงหูทุกคนภายในครึ่งชั่วโมง ฉู่หลิวเยว่ที่เคยถูกคนกลั่นแกล้งรังแกไม่เพียงแต่สอบเข้าสำนักเทียนลู่ได้สำเร็จแต่พอเข้าเรียนวันแรกนางก็คว้าอันดับ2ของการสอบปรมาจารย์มาได้อีกด้วย สิ่งนี้จะจุดชนวนให้เกิดการปะทุทั่วทั้งเมืองหลวงอย่างแน่นอน หลงจิ้นยังคงไม่มีคืนสติกลับมาได้สักพักใหญ่แล้ว จากนั้นเขาจึงกระชากคอเสื้อเด็กหนุ่มไว้แน่นแล้วตะคอกใส่อย่างเกรี้ยวกราด เจ้าพูดจาเหลวไหลอะไรฮะคนชีพจรไม่สมบูรณ์จะเป็นปรมาจารย์ได้อย่างไร องค์ชายกระหม่อมจะกล้าหลอกพระองค์ได้อย่างไรพะยะค่ะแต่นี่เป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสซุนจง เหยียนพูดออกมาเองกับปากอีกอย่าง เขากลืนน้ำลายและสะอึกร่ำไห้ ฉู่หลิวเยว่ยังสอบผ่านทั้ง3วิชา จึงสอบเข้าสำนักได้สำเร็จ อาจารย์ไปเชิญยังกล่าวอีกว่าฉู่หลิวเยว่คืออัจฉริยะที่10ปีจะพบเจอแค่1คน เขาบอกว่านางจะต้องมีอนาคตที่สดใสแน่นอนพะยะค่ะ ปัง หลงจิ้นโยนคนผู้นั้นลงบนพื้นด้วยสีหน้าโกรธขึ้น ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่54ของขวัญ จะมีอะไรน่าขำไปกว่านี้อีกหรือ นางกับเขามีสัญญามั่นหมายมาตั้งหลายปี นางทำตัวอ่อนแอขี้ขลาดให้เขาอับอายขายขี้หน้าแต่ทันทีที่ยกเลิกสัญญานางกลับเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายเป็นอัจฉริยะชั่วข้ามคืนที่ใครๆต่างอิจฉา ไม่ว่าอย่างไรหลงจิ้นก็ไม่เชื่อโดยเด็ดขาดแต่เขาทราบดีว่าทางสำนักไม่มีทางทำอะไรผิดพลาดแน่นอน ดังนั้นกล่าวคือฉู่หลิวเยว่เป็นอัจฉริยะด้านปรมาจารย์ ทุกคนที่อยู่รอบข้างต่างตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ แม้แต่คนที่ชอบล้อเล่นมาก่อน ตอนแรกก็แค่พูดเล่นแต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง หลายคนมองไปทางหลงจิ้นด้วยแววตาซับซ้อน ต้องส่งโชคร้ายแค่ไหนถึงได้มาเจอเรื่องราวเช่นนี้ได้ ทางด้านนี้ยกเลิกสัญญามั่นหมายทางด้านนั้นกลายเป็นอัจฉริยะที่เป็นที่ต้องการตัวแถมยังเป็นปรมาจารย์อีกด้วย อัจฉริยะด้านปรมาจารย์ที่โดดเด่นนั้นล้ำค่ายิ่งกว่าอัจฉริยะผู้ฝึกยุทธธรรมดาทั่วไปทั้งยังเนื้อหอมอีกด้วย หากฉู่หลิวเยว่ใส่ความสามารถที่แท้จริงของนางในการคว้าตำแหน่งที่สองนี้นางก็จะได้พลิกชะตากลับมาอีกครั้งจริงๆต่อแต่นี้ไปไม่รู้ว่าจะมีสักกี่คนที่รีบไปอ้อนวอนขอความเมตตาจากนาง ส่วนหลงจิ้นกลับทอดทิ้งพระคู่มั่นที่เป็นถึงอัจฉริยะด้านปรมาจารย์ที่หายากแล้วหันไปเลือกชูเซียนหมิ่นแทน แม้ว่าชูเซียนหมิ่นจะมีพรสวรรค์ที่ไม่เลวแต่นางก็เป็นได้เพียงผู้ฝึกยุทธเท่านั้นแน่นอนว่าเทียบปรมาจารย์ไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บ ประกอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเมื่อวันก่อนตอนนี้คนเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองว่านางเป็นคนไร้ยางอายใช้มารยาโดยไม่รู้ผิดรู้ควรเพื่อขึ้นเป็นใหญ่หน้าไม่อายสักนิด เมื่อเปรียบเทียบกันทั้งสอง ช่างน่าเศร้าสลดจริงๆ ฝูงชนพากันมองหน้าแล้วซุบซิบกันเบาๆจิถ้าเรื่องนี้เป็นข้าแทนล่ะก็ข้าคงเสียใจไปจนตายแล้ว ก็นั่นนะสิ นางเป็นถึงปรมาจารย์เชียวนะ ซือถิงได้ที่หนึ่งไม่นานนางก็คว้าเอาที่สองไปได้ นี่ก็สามารถอธิบายได้แล้วว่าพรสวรรค์ของนางก็น่าจะพอๆกับซือถิงมิใช่หรือ ถึงกระนั้นซือถิงก็เริ่มฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กแต่ดูเหมือนฉู่หลิวเยว่ถูกกลั่นแกล้งรังแกมาโดยตลอดหลายปีใช่ไหมล่ะแม้จะไม่รู้ว่านางเป็นอัจฉริยะด้านปรมาจารย์ได้อย่างไร แต่ต่อไปนี้คงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ ทุกคนเงียบหน่อยสิไม่เห็นหน้าเขาตอนนี้หรือว่าบูดบึ้งแค่ไหน เหอน้ำเชี่ยวขนาดนี้ใครจะเอาเรือไปขวางได้เล่าณจวนหลีอ๋อง หลงซิวเอนกายนอนอยู่บนเตียงแสงแดดส่องลอดหน้าต่างจนเกิดภาพสะท้อนเงาขนตายาวตรงใต้ตาใบหน้าหล่อเหลาเกลี้ยงเกลาเผยให้เห็นผิวกระจ่างใสทำให้เขาเหมือนแกะสลักด้วยน้ำแข็งและหิมะที่บริสุทธิ์ที่สุดจากสวรรค์ มีเพียงริมฝีปากบางสีแดงเข้มของเขาเท่านั้นที่ทำให้ดูมีเสน่ห์น่าหลงไหล เขาเปรียบเสมือนดั่งน้ำทิพย์เพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางหิมะน้ำแข็งบนโลกมนุษย์ ช่างดูเย้ายวนเป็นที่สุด มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกประตู เป็นเยี่ยนชิงที่เข้ามา เยี่ยนชิงโค้งคำนับแล้วเอ่ยขึ้น องค์ชายสิ่งของที่พระองค์เลือกเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ขนตาของหลงซิวขยับเล็กน้อยก่อนจะลืมตาขึ้น เกิดแสงประกายพาดผ่านในดวงตาลุ่มลึกคู่นั้น สอบเสร็จแล้วก็คงออกมาแล้วมั้ง พะยะค่ะคุณหนูใหญ่ชูสอบผ่านทั้ง3แขนงวิชาและสามารถสอบเข้าสำนักเทียนลู่ได้สำเร็จพะยะค่ะ แม้น้ำเสียงของเยี่ยนชิงจะสงบนิ่งแต่คลื่นในใจของเขายังไม่สงบลงสักนิด สวรรค์รู้ดีว่าเขาตกใจแค่ไหนเมื่อได้รับข่าวนี้ แม้ว่าเขาพอจะเดาได้แล้วว่าคุณหนูใหญ่ของตระกูลฉู่ไม่ใช่คนธรรมดาแต่เขาคิดไม่ถึงว่านางซ่อนความสามารถที่แท้จริงไว้ได้ขนาดนี้ นอกจากนี้คุณหนูใหญ่ฉู่ยังเข้าร่วมสอบกลางภาคของสำนักด้วย ได้ยินมาว่าคว้าอันดับ2ของปรมาจารย์มาได้ด้วยพะยะค่ะ หลงซิวเลิกคิ้ว นิสัยทำตัวเป็นจุดสนใจเช่นนี้ทำให้ข้าปวดหัวจริงๆเยี่ยนชิงเหลือบมองเจ้านายตนเองแล้วหางตากระตุก ปวดหัว แล้วพระองค์หัวเราทำไมกัน พอเป็นเรื่องของตัวเองก็ไม่เคยเห็นพระองค์จะทรงดีใจขนาดนี้มาก่อน เยี่ยนชิง เจ้าอยากพูดอะไร หรงชิวเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง เยี่ยนชิงรีบยืดตัวตรง กระหม่อมอยากพูดว่าสายตาของพระองค์ช่างกว้างไกลยิ่งนักพะยะค่ะ หรงซิวเคาะนิ้วเรียวของเขาลงบนโต๊ะครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วปล่อยเสียงหัวเราะเบาๆในเมื่อนางเล่นจนสนุก เช่นนั้นวันนี้ก็ปล่อยให้นางสนุกจนพอใจ ของขวัญที่เคยเตรียมไว้ก็ให้เพิ่มไปอีกหนึ่งเท่า เยี่ยนชิงถามอย่างลังเล แล้วชิ้นนั้นของพระองค์ ข้าจะนำไปให้ด้วยตัวเอง ตอนที่55เจ้าช้าเกินไป ตอนนี้ฉู่หลิวเยว่ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างนอกบ้าง ทันทีที่นางได้รับธงก็มีดอกไม้ไฟถูกจุดขึ้นกลางท้องฟ้า นางเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ ตอนแรกคิดว่าจะมีเพียงที่หนึ่งเท่านั้นที่ได้รับยกย่องแต่คิดไม่ถึงว่าที่สองก็จะมีชื่อเสียงตามไปด้วย นางจงใจเข้าชิงอันดับที่สองเพราะแค่ไม่อยากสร้างปัญหาให้มากนัก แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยนับแต่นี้เป็นต้นไปคงไม่มีใครกล้ามาสร้างความเดือดร้อนให้นางง่ายๆอีกแล้ว เจ้าคือฉู่หลิวเยว่เองหรือ ฉู่หลิวเยว่หันไปมองก็เห็นว่ามีคนแก่ท่าทางใจดีกำลังมองสำรวจนางอยู่ ข้างหลังของเขายังมีชายวัยกลางคนตามมาอีกสองคน และมีพลังปราณของปรมาจารย์ลอยวงเวียนอยู่รอบตัวพวกเขา นางจึงรู้ได้ทันทีที่แท้สามคนนี้ก็คือปรมาจารย์ที่ควบคุมค่ายกลอยู่ในป่า นางคุกเข่าคารวะ ศิษย์ฉู่หลิวเยว่คารวะอาจารย์ทุกท่าน ผู้อาวุโสซุนเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสทั้งห้าของสำนักเรา หนึ่งในชายวัยกลางคนเอ่ยเตือน ฉู่หลิวเยว่รีบแก้คำพูด คารวะผู้อาวุโสซุน ซุนจ้งเหยียนปัดป้องมือแล้วหัวเราะในลำคอ พวกนี้มีอะไรน่าสำคัญกันวันนี้หลิวเยว่เข้าสำนักเป็นวันแรกไม่รู้ก็เป็นเรื่องธรรมดาคิดไม่ถึงว่าสำนักเราจะมีอัจฉริยะเพิ่มมาอีกหนึ่งคนมิน่าล่ะเจ้าไปเชิญนั่นถึงได้ดูชื่นชมเจ้ายิ่งนัก เจ้าเก่งมากจริงๆ เจ้านั่นดูเหมือนว่าความอาวุโสของชายชราผู้นี้จะสูงมาก นางไม่เคยได้ยินชื่อของผู้อาวุโสทั้งห้าแต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต่างมีตำแหน่งสูงส่งเป็นที่เขาพนับถือ ฉู่หลิวเยว่คิดในใจแต่สีหน้ากลับไม่เผยสิ่งใดผิดปกติ จากนั้นนางจึงเอ่ยด้วยท่าทีไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่คัดค้าน ผู้อาวุโสซุนกล่าวชมเกินไปแล้วเจ้ากะ เมื่อซุนจ้งเหยียนเห็นท่าทางเช่นนี้ของนางเขาก็ยิ่งชื่นชมนางมากขึ้น อายุยังน้อยแต่กลับสุขุมนุ่มลึกอย่างยิ่ง ลูกศิษย์ส่วนใหญ่หากสามารถสอบได้ที่หนึ่งที่สองก็จะพูดจาถ่อมตัวแต่แววตามักแสดงความภาคภูมิใจออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ แต่แววตาของฉู่หลิวเยว่กลับสงบนิ่งราวกับว่านางไม่ได้สนใจในสิ่งนั้นจริง นางอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้หมายถึงอะไรหรือไม่ก็อาจจะไม่สนใจในความยากของการสอบตั้งแต่แรก นี่ไม่ใช่การกล่าวชื่นชม เจ้ามีความสามารถที่โดดเด่นด้านปรมาจารย์ ก็ควรจะค้นพบตั้งนานแล้วและเพิ่มเติมการเล่าเรียนเรื่องวันนี้จะต้องกลายเป็นอีกฉากแน่ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลฉู่ถึงได้ถ่วงความเจริญของลูกหลานที่เป็นอัจฉริยะหายากเช่นนี้ไปได้ หากไม่ใช่เพราะฉู่หลิวเยว่ร้องขออยากเข้าสอบด้วยตนเองเกรงว่าชาตินี้นางคงถูกฝังกบจนมิด ชายวัยกลางคนทั้งสองสบตากันและทั้งคู่เห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกัน หากมองผิวเผินแล้วผู้อาวุโสซุนเป็นคนอ่อนโยนแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เข้มงวดมาก น้อยนักที่จะมีนักเรียนที่เข้าตาเขา แม้ฉู่หลิวเยว่จะแสดงความสามารถได้ไม่เลวแต่การประเมินของผู้อาวุโสซุนไม่สูงไปหน่อยหรือ ฉู่หลิวเยว่แวมยิ้ม ท่านยกย่องศิษย์เกินไปแล้วสามารถเข้ามาเรียนในสำนักได้ศิษย์ก็ดีใจมากแล้วเจ้ากะ ซุนจ้งเหยียนลูบเคราแล้วหันไปยิ้มให้ซือถิง ซือถิงต่อไปเจ้าต้องพยายามให้มากเข้าล่ะ ซือถิงเม้มริมฝีปากแล้วก้มหน้าลงเล็กน้อย ผู้อาวุโสซุนชี้แนะได้ถูกต้องแล้วขอรับ ดูแล้วผู้อาวุโสคงมองเห็นอะไรบางอย่าง ฉู่หลิวเยว่ผู้นี้นางกักเก็บพลังที่แท้จริงระหว่างการสอบ ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองต่างสอบเสร็จแล้วลองมาดูค่ายกลนี้เสียเถิด ผู้อาวุโสซุนกล่าวพลางชี้ไปที่กลุ่มหินสีเงินที่ล่องลอยอยู่ในอากาศ ซือถิงและฉู่หลิวเยว่ต่างเชื่อฟังแล้วเดินเข้าไปแต่โดยดี ผู้อาวุโสซุนเป็นผู้สร้างค่ายกลนี้ขึ้นมาด้วยตนเองทั้งความละเอียดและความซับซ้อนขั้นสูงหากลองมองด้วยสายตาและสัมผัสด้วยตนเองก็จะได้รับประโยชน์จากมันไม่น้อย ผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วยามก็มีเสียงฝีเท้ารีบร้อนดังขึ้นในป่าอีกครั้ง ฉู่หลิวเยว่เงยหน้าขึ้นไปมองแล้วเผยรอยยิ้ม คนที่เข้ามานั้นคือซือหยาง เวลานี้ผมเผ้าของเขาดูยุ่งเหยิง เสื้อผ้าเปื้อนรอยเลือดเห็นได้ชัดว่าผ่านความยากลำบากข้างในนั้นมาไม่น้อย เขามีสภาพต่างจากตอนแรกอยู่มากโข สายตาของเขากวาดไปบนผืนธงเบื้องหน้าเขาและพบว่ามีที่นั่งว่างเพียงสองที่เท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามีเพียงสองคนเท่านั้นที่มาถึงก่อนหน้าเขา เขาคือที่สาม เมื่อคิดถึงตรงนี้ในที่สุดรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาและเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ชักธงออก แม้การสอบจะผ่านมาได้อย่างยากลำบากแต่สามารถคว้าอันดับนี้มาได้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองไปข้างหน้า ขณะที่อยู่ในค่ายกลท่ามกลางผืนป่าลึกเขาไม่ได้ยินเสียงโลกภายนอกเลย ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ที่ได้อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สอง ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นร่างสูงที่คุ้นเคย เป็นซือถิงจริงๆด้วย จากนั้นเขาก็เบนสายตาเล็กน้อยมองไปที่ตรงข้างเมื่อได้เห็นใบหน้ารูปงามนั้นร่างกายของเขาก็นิ่งค้างอยู่กับที่ ยินดีด้วย ฉู่หลิวเยว่ปรบมือยิ้มตาหยี ได้ที่สาม ซือหยางมึนงงแล้วถามออกไปโดยไม่รู้ตัว เจ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ฉู่หลิวเยว่กับพริบตาปริบๆเพราะว่าข้าได้ที่สามไงล่ะ เจ้า น่าเสียดายจริงๆไหนบอกว่าไว้เจอกันในสนามสอบไงแต่ข้ามองซ้ายมองขวาเจ้าก็ยังตามไม่ทันสักทีข้าก็เลยเดินนำมาก่อนฉู่หลิวเยว่ยักไหล่ข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจะช้าขนาดนี้ ตอนที่56ราชวงศ์เทียนลิ่ง ซือหยางจุกอกจนพูดไม่ออก เขาช้าเกินไป แต่เขาก็ได้ที่สามเชียวนะ ผลสอบเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจแต่เขากลับโดนฉู่หลิวเยว่เยาะเย้ย แต่เขาก็เถียงกลับไปไม่ได้อยู่ดี ใครใช้ให้นางได้ที่สองกันเล่า แม้ว่าเขาจะไม่มีทางเชื่อแต่ผู้อาวุโสซุนและคนอื่นก็อยู่ตรงนี้ฉู่หลิวเยว่คงไม่มีความกล้าโกหกขนาดนั้นหรอก เมื่อนึกถึงสิ่งที่เขาพูดโอ้อวดก่อนหน้านี้และเปรียบเทียบผลสอบของทั้งสองคนในตอนนี้แล้วเขาก็รู้สึกอายจนหน้าร้อนจี เจ้าออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ซือหยางกอดเอาความหวังสุดท้ายแล้วดิ้นรนถาม ถ้าฉู่หลิวเยว่เร็วกว่าเขาเพียงเล็กน้อยก็ไม่นับ เด็กคนนี้กับซือถึงห่างกันไม่ถึงครึ่งก้านธูปเร็วกว่าเจ้าประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ซุนจงเหยียนเอ่ยยิ้ม ซือหยางทำได้ดีในด้านอื่นๆยกเว้นว่าเขาหยิ่งเกินไปและค่อนข้างเห็นแก่ตัว ยืมมือฉู่หลิวเยว่สั่งสอนเขาสักครั้ง ให้เขาได้กลับไปทบทวนตัวเองบ้าง เมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสซุนก็ได้ทำลายความหวังสุดท้ายในใจของซือหยางไปหมดสิ้นเขาจึงก้มหน้าลงอย่างสลดใจ หากพสุธามีรอยแยกหลักก็เขาแทบรอไม่ไหวที่จะดิ่งลงไปเดี๋ยวนี้ ก่อนหน้านี้เขาเคยยั่วยุฉู่หลิวเยว่ตอนนี้ช่างน่าขำชะมัด ฉู่หลิวเยว่เอ่ยถาม หากเจ้าเสียใจที่วันนี้ยังไม่ทันได้ประลองฝีมือกันจริงๆจังๆเช่นนั้นวันหน้าเราค่อยมาสู้กันอีกก็ใช่ว่าจะไม่ได้ ซือหยางยกยิ้มในใจแล้วพินิจมองฉู่หลิวเยว่ คราวนี้เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าฉู่หลิวเยว่ไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย การสอบครั้งนี้เขาฝ่าฟันอุปสรรคตั้งมากมายแต่เหมือนฉู่หลิวเยว่จะไม่เป็นอะไรสักอย่าง เขากัดฟันแล้วหันหน้าหนี ไม่จำเป็นข้ายอมรับวันนี้เจ้าเก่งกว่าข้า เมื่อพูดจบเขาก็รู้สึกเสียหน้าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้ว หลิวเยว่มีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆต่อไปพวกเจ้าคือสหายร่วมเรียนต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มากๆต้องดีแน่นอน ซุนจ้งเหยียนเอ่ยขึ้น ในที่สุดซือถิงก็ถอนสายตาจากค่ายกล ศิษย์จะจำคำสอนของผู้อาวุโสซุนเอาไว้ให้ดีขอรับ ซุนจ้งเหยียนพยักหน้า จากนั้น เสียงประกาศผู้ชนะอันดับที่3ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นชื่อของซือหยาง ตอนแรกซือหยางก็หวังว่าชื่อของตัวเองจะได้ประกาศแบบนี้เหมือนกัน แต่เมื่อทำได้สำเร็จจริงๆเขากลับดีใจไม่ออก แม้แต่การคิดที่จะอยู่ข้างฉู่หลิวเยว่ก็เกิดความละอายที่อธิบายไม่ได้ นางได้ที่2โดยไม่ให้ซุ้มให้เสียงตนเองได้ที่3แล้วยังไง เขาเดินจ้ำอ้าวมาอยู่ข้างหลังซือถิงโดยไม่ปริปากพูดสิ่งใดอีก บางครั้งก็ชำเลืองมองฉู่หลิวเยว่อย่างช่วยไม่ได้ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมฉู่หลิวเยว่ถึงโดนทุกคนในเมืองหลวงดูถูกเหยียดทำไมจู่ๆถึงได้มีความสามารถขนาดนี้ เมื่อฉู่หลิวเยว่มองมาที่เขาเขารีบถอนสายตาโดยแสร้งทำเป็นเหมือนไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น มีเพียงหูของเขาเท่านั้นที่แดงขึ้นเผยให้เห็นความรู้สึกผิดและความประหม่า เป็นเช่นนี้อยู่หลายต่อหลายครั้งในที่สุดฉู่หลิวเยว่ก็หลุดหัวเราะออกมา เจ้ามีคำถามอะไรก็รีบถามมาเถิด ตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่หูเท่านั้นแต่ใบหน้าและลำคอของซือหยางก็ยังขึ้นสีแดงด้วย ที่จริงเขาไม่อยากพูดอะไรกับฉู่หลิวเยว่มากนัก แต่อีกใจหนึ่งเขาก็อยากรู้จริงๆ สุดท้ายเขาก็ถามตะกุกตะกักอย่างอดไม่ได้ คือเจ้าเมื่อก่อนมีแต่คนบอกว่าเจ้าเป็นคนไร้ความสามารถคือเจ้าแสร้งทำหรือ คิ้วของฉู่หลิวเยว่กระตุกเล็กน้อย เมื่อคำถามนี้หลุดปากออกไปคนอื่นต่างก็หันมามอง อันที่จริงพวกเขาก็อยากถามคำถามนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ ฉู่หลิวเยว่ส่ายหน้าแล้วตอบคำถามสั้นๆ ซือหยางขยับเข้าไปใกล้แต่ฉู่หลิวเยว่กลับปิดปากเงียบเห็นได้ชัดว่าไม่อยากอธิบายอะไรไปมากกว่านี้ เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่เขาก็รู้ดีว่านี่เป็นความลับของนางเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถามอีกต่อไปเขาจึงได้แต่บ่นพึมพำข้าจะบอกว่าหากเจ้าแกล้งทำจริงทำไมไม่คว้าที่หนึ่งไปเลยเล่าข้าได้ยินมาว่าคนที่ได้ที่หนึ่งปีนี้สามารถเข้าพบราชทูตจากราชวงศ์เทียนลิ่งได้ด้วยล่ะ ฉู่หลิวเยว่ชะงักค้างและในตาหดเล็กลงทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ